Pepsi Korea King
S26 Progress Go
วันนี้เราไปที่ Act Studio ครับ เพื่อจะไปพูดคุยกับสินจัยเปล่งพานิชหรือว่าพี่นกนั่นเอง วันนี้เราไม่ได้รู้จักกับนกสินจัยในฐานะนักแสดงอย่างเดียวครับ แต่ว่าเธอมีบทบาทใหม่นั่นก็คือการเป็นผู้จัดละคร บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะเธอก็จัดมาแล้วไม่ใช่เหรอกับสามี เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่นกชายนะครับเป็นผู้จัด แต่วันนี้ครับพี่นกหญิงก้าวขึ้นมาแล้วครับ เป็นผู้จัดอย่างเป็นทางการ มาดูดีกว่าว่าเธอลุยขนาดไหนในฐานะผู้จัดหน้าใหม่ครับ
วันนี้ฉากใหญ่ฉากตอนจบ เป็นแบบว่าเปิดพินัยกรรมค่ะ แล้วก็มีโศกนาฏกรรมเล็กน้อย
แล้วเหลืออีกกี่วันถึงจะปิดกล้อง
น่าจะประมาณต้นเดือนกันยาค่ะ
แต่พัทลุงไม่เกี่ยวกับอันนี้ใช่ไหม
หนูไม่ก็ต้นเดือนตุลา
ที่ไปพัทลุงไม่เกี่ยวใช่ไหม
ที่ไปสงขลาเหรอคะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะไปดู location อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ เป็นคนที่ละเอียดไหมครับ มาก
เงียบเงียบอยู่
โดยเฉพาะเรื่องอะไร เทียบเรื่องอะไรเทียบเรื่องอะไร
อารมณ์นักแสดง เป็นประมาณอารมณ์ ซีนอารมณ์เนี่ยพี่นกก็จะเน้นมาก ละเอียด
เล็กๆน้อยๆที่ผ่านซีนก็เก็บหมด อ่ะพี่ยุ้ยสวัสดีครับ
นี่ก็พี่ยุ้ย
เอาวันนี้มาเป็นคุณยาย
หนึ่งในนักแสดง
เล่นละครด้วยกัน
เป็นคุณแม่ค่ะเป็นคุณแม่นางเอก
สวัสดีครับใช่ใช่ใช่
รายการเลยค่ะ
ใช่ใช่สวยเหมือนเดิมไหม เป็นยังไงทำงานกับพี่นก
ดีใจมากตื่นเต้น
จากบทบาทที่เขาเป็นนักแสดงจนกลายเป็นผู้จัดวันนี้ ก็ยังเป็นสินจัยที่เก็บทุกเม็ดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ พี่นกดูแลทุกอย่างหน้าผมชุดเป๊ะมาก
ในกองนี้ของพี่นกเนี่ยชอบอะไรมากที่สุด
ชอบพี่นก
อาหาร เป็นแฟนคลับใช่ไหม
เป็นติ่งเป็นติ่ง
โอ้ ละครเรื่องนี้เนี่ยน่าติดตามเพราะว่า เสน่ห์มันอยู่ตรงไหน
เป็นละครพีเรียดนะคะแล้วก็เนื้อเรื่องอย่างที่พี่นกบอกมันจะ
ครับ
จะเป็นน้ำเน่า
แต่ถ้าจะน้ำเน่าพี่นกบอกว่าน้ำเน่าก็น้ำเน่าให้สุดไปเลย
สูตร
อันนี้สุดไหม
ก็โอเคนะว่าคือแบบมันไม่ได้แบบว่า น้ำเน่าแบบ ตบตีอะไรขนาดนั้นนะมันก็จะมีเรื่องราวมีอะไรนะแต่ว่ามันก็จะเป็นสูตรอะ
อืม อืม
ถูกสลับลูก
อืม
ไม่รู้จักกันไม่รู้ค้นหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอย่างพี่นกวู้ดดี้คิดว่าไม่น่าจะเป็นสไตล์น้ำหน้าแบบตับตับตับไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> อยากลองดูว่าการทำนวนิยายที่มันเป็นสูตรอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วเราแบบถ้าเราเลือกตัวละครที่เหมาะสมอ่ะมันก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราอยากให้แบบได้
เออ
production ดีๆที่ครอบมันไว้ด้วย
เราว่าการสลับลูกครั้งนี้ตัวพ่อตัวแม่เองก็ดูไม่ออกเลยอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วรู
เออ้
แต่ไม่บอกกัน
อืม
ไม่พยายามไม่ให้รู้ความจริง
อืม
จริงๆแล้วรู้หมด
ครับ
นี่ก็จริงๆรู้ตั้งแต่แรกแต่ก็แบบทำไมไม่รู้ทำไมไม่สงสัย
อืม อืม
ให้คนดูแบบอะไรอ่ะทำไมฉันยังรู้
แต่ก็ได้ไงก็ถือว่าในละครไทยบางทีมันต้องเล่นให้คนดูรู้มากกว่าคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยแหละ มันต้อง มีส่วนร่วมใช่ใช่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
มี อืม เป็นผู้จัดเนี่ยเรามองเข้าไปในกองพี่นก
ค่ะ
สมมติว่าเรามองอย่างเนี้ยเห็นทีมงานก็ทำงานเราต้องสังเกต อะไรเอ่ยเดี๋ยววิธีคิดของผู้จัดเนี่ยต้องดูแล้ว
คือเราก็อาจจะต้องดูภาพรวมคือภาพรวมเราต้องดูอยู่แล้วแต่ว่าคือเมื่อเราประชุมมาเสร็จแล้วทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองถูกไหมคะเราก็แค่อาจจะดูรวมๆว่า มันถูกต้องไหม หรืออันไหนที่เราแบบขอไว้เพิ่มเติมเขาได้ทำมาให้เราหรือยังอะไรเงี้ยแล้วดูภาพรวมว่าโอเคเรียบร้อยไหม continue ถูกแล้วใช่ไหมเสื้อผ้าอะไรยังไงเราก็ดูภาพรวมอีกที
แบ่ง part ยังไงเรื่องนี้ก็คือถ้าที่วู้ดดี้เข้าใจคือเรื่องที่แล้วพี่นกชาย ก็ลงเองแล้วพี่ก็เป็น
ค่ะ
support พี่ก็ช่วยดูแล้วเรื่องนี้มันมีบอกกันไหมว่าอ่ะนกขอทำเยอะกว่าเดิมหรือว่าพี่ถอย
ค่ะ มันก็ไม่ถึงกับบอกหรือกำหนดกันนะคะก็จะรู้หน้าที่อะค่ะพี่นกชัยก็จะปล่อยให้นกตัดสินใจในภาพรวมทั้งหมดแต่พี่นกชัยดูในเรื่องของ มุมกล้องการตัดต่อหรือการถ่ายทำมากกว่าเทคนิคต่างๆเขาจะถนัดกว่าแล้วเราก็จะรู้ว่า เราต้องพึ่งเขาตรงนี้
สมมติมีบางเหตุการณ์ที่อาจจะไม่เห็นเหมือนกัน
มีประจำค่ะมีตลอด
และใครเป็นคนเคาะขึ้นอยู่ว่าใครจัดเรื่องไหนหรือว่า
ใช่ขึ้นอยู่กับใครจัดเรื่องไหนสมมติบางเรื่องเนี่ยอย่างสมมติ dialogue อ่ะเอาง่ายๆสมมติประชุมบนโต๊ะพี่นกชัยอันนั้นโอ้ยไม่เอาไม่พูดแล้วเชยพูดแล้วพูดอีกอะไรอย่างเงี้ย ตัดเราก็จะบอกว่าพี่นกตัดไม่ได้เพราะว่ามันมีผลต่อฉากต่อไปเชยยังไงก็ต้องพูดเขาจะอ่ะโอเคแล้วแต่สมมติถ้าเป็นเรื่องของการถ่ายทำเฮ้ยอันนี้ขอช็อตขอเครนใหญ่แล้วมุมสูงตรงนี้แพงอ่ะพี่นกช้าด้วย แต่ว่ามันจำเป็นโอเคแล้วก็นั่งเงียบจำเป็น
ในบ้านนี้ใครเป็นคนผลาญเงิน production
<laughs> อย่าใช้คำว่าผลาญค่ะใช้เงิน
ใช้อย่างเต็มที่กับฉากที่มันต้องลงทุน
อ๋อชัดใช้อยู่แล้วค่ะ
แม่บอกว่าอาจจะผลาญเงินได้ถ้าเป็นผู้จัดเนี่ยนะ <laughs> import เสื้อผ้ามาจากยุโรปเหรอ เมื่อกี้จะถามว่าเนี่ยเห็นออกกองแบบนี้สะบักสะบอมไหมคือยังท้าแดดหรือว่า ปล่อยให้หน้าเย็นไหม
แต่จริงๆถ้าออกกองจริงถ้าเนี้ยถ้าไม่ถ่ายรายการนะคะก็ตามสภาพนี้เลยค่ะเหมือนทีมงานคนนึงเลยค่ะมายังไงอย่างนั้นก็ลุยเต็มที่
ครับ
แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองมันปล่อยตัวไม่ได้เพราะว่าหนึ่งก็ยังเป็นนักแสดงอยู่มันยังมีงานแสดงอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจะเป็นผู้จัดก็ต้องดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าก็ยังต้องออกสื่ออยู่ดี
แต่ได้ยังได้เจอหมอเติ้ลด้วย
ใช่ใช่เนี่ยตรงนี้โชคดีอย่างคือตั้งแต่มาทำผู้จัดเนี่ยไม่ได้ค่อยออกกำลังเลยหยุดตอนที่ทำเรื่องแรกเนี่ยหยุดออกกำลัง1 ปีเลยค่ะเพราะมันไม่มีเวลาจริงมันแบบประชุมเสร็จ โอเคว่างจริงแต่มันก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเตรียมของเสร็จแล้วหรือยังพรุ่งนี้ยังไงอะไรยังไงมันก็หมดเวลาแล้วมันก็ไม่ได้ออกกำลังเลยเป็นปีเลยค่ะแต่ว่า อย่างผิวหน้าเนี่ยมันก็มีการดูแลอยู่แล้วเพราะว่าพอเราเหนื่อยๆปุ๊บ หมอเติ้ลค่ะพรุ่งนี้ไปได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไปนวดหน้าไปทำอะไรที่มันแบบว่าช่วยให้เราแบบ ผ่อนคลายแล้วก็ ดูแลเราภายนอกให้เราได้อะไรเงี้ย
WOODY ชอบที่ว่าพี่นกทำหน้าดูแลหน้าแบบธรรมชาติมาก คือเรา balance ยังไงเราบอกหมอเติ้ลว่ายังไง
ก็คือเขาจะรู้อยู่แล้วว่านกอ่ะขอไม่ศัลยกรรมนะไม่ดึงไม่ยกไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าหน้าฉันเปลี่ยนไปนะมันอยู่วงการมา30 กว่าปีแล้วอย่าหน้าใหม่เลยขอหน้าเดิมแต่ว่าคือทำยังไงให้มันอยู่ในสภาพที่ดี
ครับ
สวยสมวัยนกอยากให้มันเป็นแบบนั้นมากกว่า
พี่ไม่คิดจะ invasive ฉีดแบบให้มันฟูให้มัน
คือแบบว่าถ้าถามเราสมมติเราเห็นในจอเราเราก็อยากหน้าตึงๆแบบคนอื่นนะแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติอะรู้สึกมันไม่ธรรมชาติแล้วมันบางทีเราเล่นดราม่าเล่นอะไรแล้ว
หน้าเดียว
ตลอดเวลามันก็ไม่ไหวนะไหมคะ
หน้าเดียว
<laughs> ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเอาแบบเอาที่มันเป็นเราดีกว่าแต่ว่าให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็ดูดีสำหรับงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นทรีทเมนต์เป็นเครื่องนวดหน้าเป็นอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยสบายใจมากคือจะเหนื่อยจะอดนอนจะไปตากแดดมาเราก็กลับเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยได้
ทำไมถึงชอบหมอเติ้ลตั้งแต่คลินิกนะเพราะคราวที่แล้วเราก็ถ่ายเราก็เจอกันด้วยตอนนั้นมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนกับเป็นลูกค้าของหมอเติ้ล
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคือเขาดูแลพี่นกดีตลอดอย่างบางช่วงเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเครื่องมือใหม่ๆมาอย่างเงี้ยเขาจะแนะนำพี่นกตอนนี้มีเครื่องนี้มาแล้วอย่างล่าสุดที่นกทำเนี่ยค่ะเป็นอัลเทล่า
ครับ ครับ
คือมันไม่ต้องทำศัลยกรรมมันเป็นการยกกระชับผิวซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะเรากลัวเรื่องศัลยกรรมมากแบบว่าไม่อยากทำอะไรอย่างนั้นบอกเจ็บไหมไม่ต้องไม่เจ็บนะแล้วต้องไม่แบบหน้าไม่เปลี่ยนนะไม่เอานะบอกได้เลยพี่นกมาอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วก็มันดีจริงๆมันรู้สึกแบบหนึ่งกระชับเราไม่ต้องแบบว่าไปออกกำลังหรือไปทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ กลัวที่จะทำศัลยกรรม แต่ว่าได้ผลเท่ากันสำหรับบางคนเนี่ยมันอยู่ถึง 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะแล้วเราค่อยไปทำใหม่ก็ได้เนี่ยค่ะก็รู้ว่าเขาก็ได้รับรางวัลในส่วนนี้มาด้วยนะคะสำหรับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะในตอนที่นกทำช่วงแรกๆที่เขานำเครื่องเข้ามานะคะแล้วตอนนี้คือได้รางวัลระดับเอเชียแปซิฟิกเลย
ครับ ไปรับที่ไต้หวันนี่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็น เครื่องรับประกันให้เราแล้วว่าเฮ้ยเราเลือกสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้ว แล้วก็เขาได้เลือกสิ่งที่ดีสำหรับผู้หญิงไทยแล้วด้วย
ช่วงหน้าเราจะมาพบกับหมอเติ้ลครับเราได้เจอเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูดีกว่าครับว่าตอนนี้ฝีมือของหมอเติ้ล หลังจากที่รับรางวัลเนี่ยไปไกลขนาดไหนแล้วครับ วันนี้พิเศษมากเราจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนอันดับแรกเลยผมไม่เคยได้มีโอกาสเข้าครัวกับกระทะ Korea King รุ่น Diamond Series พร้อมกับแขกรับเชิญสองคนด้วยกันอันนี้เป็นครั้งแรกแต่แล้วผมรู้ว่าใช้จริงด้วยที่บ้าน
ใช้จริง
ใช่จริงครับ
ใช่ไหมครับ
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เล่นไตรกีฬาไง แล้วเวลาเล่นไตรกีฬาเราอุตส่าห์ออกกำลังกายหนักๆแล้วมากินเนี่ย ถ้าไปกินของที่มันใส่น้ำมันนี่จบเฮ
ถูกต้อง
burn ไปเป็นพัน กินกลับไป2,000อย่างเงี้ยไม่ work แน่ กระทะโคเรียคิงเนี่ยตอบโจทย์มาก
วันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นนะฮะว่าเทคโนโลยีในการเคลือบของเราซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะ
ครับ
ชื่อที่เราใช้คือ King Nano มันจะล้ำกว่ารุ่นที่แล้วก็คือ Nano Silver Coating และก็ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับ
อือฮึ
Diamond Series รุ่นนี้นะฮะมันจะไม่ติดกระทะกว่าเดิม 300%
โอ้โห
โอ้
นะนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมัน อย่าเข้าใจผิดว่า Diamond มาแทน Gold นะฮะยังมีทั้งสองรุ่นอยู่เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นท็อปเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ อืม
เมนูวันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นข้าวผัดอเมริกันห่อไข่ค่ะ
ระหว่างที่เขาตอกไข่อยู่ขออธิบายนิดนึงว่ากระทะโคเรคิงของเราเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึง
ต้องตีไข่ก่อน
8 ชั้นนะครับแข็งแรงทนทานกว่าเดิมนะฮะด้วยเทคโนโลยี King Nano อย่างที่WOODYบอกเป็นไทเทเนียม coating นั่นเองนะครับป้องกันแบคทีเรียเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ร้อนเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับประหยัดเชื้อเพลิงด้วย และนอกจากนั้นแล้วนะครับใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะฮะพร้อมไหมฮะเจมส์
พร้อมครับ
เทให้ทั่วถึงนะครับ
เอาเลย
โอเค
เป็นครั้งแรกที่เทไข่ใส่
ครั้งแรกเลยนะครับ
กระทะ Korea King Diamond Series กลางรายการของเรานะฮะนี่
อ่าให้มันเป็นแพนเค้กเลย
นะฮะเทลงไปเลยครับนี่
โอเค
แล้ววู้ดดี้นำเอาตะหลิว Korea King มาด้วยครับวันนี้
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
มันเป็นตะหลิวที่เข้ากับกระทะนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ
อาวุธใหม่ อืมอืมอืม
นี่ Korea King Diamond Series เขาบอกว่าใช้ไฟอ่อนๆก็พอบางคนเนี่ยซื้อกระทะ Korea King มาที่บ้านเต็มที่เลยฮะไม่ได้นะฮะ
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะฮะจะเป็นกระทะรุ่นไหนนะฮะก็งานเข้านะครับ
มันสามารถ อ่านี่นี่นี่เห็นไหมคะ
นี่ ฟลิปได้เลยครับทุกคน
อุ๊บ
นี
นี่โอ้โห เป็นแพน่เค้กเลยอ่ะ
เหมือนนะเนี่ยไอ้แป้งขนมโตเกียวอ่ะ
อะไรนะ
อ่าเก๋
นี่
เอ
มาก
เห็นไหมฮะ
อ
ไม่ติดกระทะเลยครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนทานเครปเลยไหมฮะ
ใช่ใช่เหมือนเครป
ใช่ใช่ใช่
เปิดว่าอันนี้มันบางจริงนะครับอันนี้
ค่ะ
เราต้องการให้มันสุกขนาดไหนครับก่อนที่เราจะออกประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ ค่ะ
ลืมไปว่ามันไม่ติด <laughs> ต่อครับ
เออ
พี่เจมใส่ไก่
ไก่ใช่ไหมครับ
น้ำมันไม่ต้อง
ไม่มีน้ำมันนะครับ
ไม่มี
ใส่สักครึ่งหนึ่งก็พอเนาะ
ครับ
นะ
ถ้าเต็มอาจจะเยอะไปนิดนึงแครอท
แครอท
ข้าวโพดครับ ถั่ว
โอ้โหไม่ติดเลยค่ะ <laughs> สนุกมาก
นี่ไง
โอเคข้าวกล้อง
ทำไมวู้ดดี้มีความรู้สึกว่าวันนี้มันจะอร่อยมากเลยครับรู้สึกได้เลยฮะรู้สึกได้เลย
เหรอคะ
ใช่ไหมฮะ
ปรุงรสเลยค่ะ
แต่เห็นไหมครับว่าไม่ว่าคุณจะทอดหรือผัดยังไงก็ตามไม่มีการติดกระทะอย่างแน่นอน
ไม่มีติดเลย
เมื่อก่อนเนี่ยผมแยกไม่ออกมันต่างกับเทฟลอนอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มจะสุก
ครับ
ยังไง
อ๋อแน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับกระทะโคเรคิงอย่างที่คุณเห็นก็คือว่ามันจะไม่มีสารตกค้างเมื่อไม่มีสารตกค้างปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่มีสารที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆนี่คือเหตุผลที่เรา
ครับ อ๋อ
in love กับ Korea King ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกันเลยนะฮะสังเกตดูตอนนี้นะครับว่ารุ่น
ครับ อืม
Diamond Series ของเราเนี่ย
อืม
หน้าของมันเนี่ยนะมันจะลึกขึ้นมันจะสูงขึ้นดังนั้น
อ๋อ ลึกอีก
มันเหมาะมากสำหรับบางคนฟลิปไข่เอยหรือว่าสามารถที่จะผัดอาหารได้แบบนี้
แล้วอันนี้ใช้ทำเป็นหม้อเลยได้ไหมคะพี่
ได้เลยครับคุณจะต้มคุณจะนึ่งคุณจะผัดคุณจะทอดโอ้ยแล้วแต่ฮะสารพัดนึกครับ
ได้หมดมันสูงขนาดนี้ อย่างนี้ดีกว่าใส่ไว้ด้านข้าง
นี่ แบบไหนดีครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับนี่นอกจากนั้นต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับนั่นก็คือคลิกนั่นเองนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะได้ใช่ไหมอยากจะโดนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กระทะ Korea King รุ่น Diamond Series ตอนนี้เรามีเซอร์ไพรส์มาฝากทุกคนครับดูกันเลย